พ่อพันธุ์ที่เห็นยืนอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะ คือเจ้าทองใบค่ะ ควายในตำนานอีกหนึ่งตัวนะคะที่ หายไปแล้วหลายคนก็ถามหานะคะ ว่าเจ้าทองใบหายไปไหน นี่คือตัวจริงเจ้าทองใบค่ะ ตอนนี้เจ้าทองใบอยู่ที่นิลนีฟาร์มนะคะ สาขาจังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็เลี้ยงดูโดยพี่เลี้ยงก็คือพี่โจคนนี้นี่เองนะคะ ที่เห็นจับตะพายอยู่นะคะ ทองใบวันนี้มีอายุ ราว7 ปีกว่าแล้วค่ะ แต่ยังคง สดอยู่เลยนะคะ ยังคงขึ้นผสมแม่พันธุ์ในคอกในสาขาที่จังหวัดขอนแก่นได้อยู่ค่ะ โอ้โห ตัวจริงนี่คือเชงต้องยอมรับนะคะ ว่านี่ก็คือครั้งแรกเหมือนกันที่ได้มาเห็นเจ้าทองใบตัวเป็นๆนะคะ ก่อนหน้านี้เชงเคยได้ไป สัมภาษณ์เสี่ยโอชัยยันฟาร์มนะคะ ว่าพ่อพันธุ์ในดวงใจของเสี่ยโอ ถ้าให้พูดถึงจะมีตัวไหนบ้าง ตัวแรกที่เสี่ยโอพูดถึงก็คง หนีไม่พ้นเจ้าทองใบค่ะ แกบอกว่าทองใบนี่คือที่สุดของควายอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ perfect ไปทุกอย่างตอนนั้นที่เราฟังเนี่ย ก็ว่าน่าสนใจแล้วจนกระทั่งมาได้เห็นตัวจริงเป็นๆวันนี้นี่เองนะคะ เดิมเนี่ยเห็นแต่ในภาพ ไม่คิดว่าจะหล่อสมชื่อขนาดนี้ เจ้าทองใบเป็นลูกของพ่อกล้วยหนองบัวค่ะ แล้วก็แม่ของเจ้าทองใบคือแม่เพนนะคะ เจ้าทองใบ ครองแชมป์ ครองถ้วยแกรนด์แชมป์ถึง 11 สนามนะคะ ต้องบอกก่อนว่า 11 สนามที่เจ้าทองใบได้ถ้วยรางวัลแกรนด์แชมป์มา ไม่ใช่ถ้วยรางวัลแบบ ยุคสมัยนี้นะคะ เพราะว่าเวทีการประกวดในสมัยก่อนเนี่ยใน 1 ปีจะมีเวทีอยู่แค่ 1 ถึง 2 เวทีที่เป็นเวทีดังระดับชาตินะคะ จะมีเวทีประกวดน้อยมาก ปีหนึ่ง1 ครั้ง นี่คือเวทีใหญ่แล้วก็การได้มาซึ่งถ้วยแกรนด์แชมป์จะถือว่าเป็นถ้วยที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ควายที่ได้นี้จะต้องเหมาะสมกับถ้วยนั้นจริง ๆ แล้วทองใบก็เป็นพ่อพันธุ์หนึ่งในนั้นค่ะ ที่ครองแกรนด์แชมป์ถึง 11 ถ้วยนะคะ ตัวจริงของทองใบทำให้ ยืนยันได้เลยว่า สมแล้วที่เขาได้รางวัลแกรนด์แชมป์ถึง 11 สนามนะคะ 7 ปีกว่าค่ะกับร่างกายที่ยังสมบูรณ์นะคะ และนี่คือสัดส่วนจริงๆของเขาตัวจริงเป็นๆคงไม่ต้องอธิบายถึงความหล่อ ความสง่างามของเจ้าทองใบแล้วนะคะ เพราะว่าจากในภาพก็คงจะได้เห็นกันแล้วค่ะ เพราะว่า ทุกสัดส่วน เหมาะสมกับการได้รางวัลแกรนด์แชมป์จริง ๆนะคะ ดีไปทุกอย่างเลย ทุกวันนี้พี่โจยังก็ขึ้นผสมแม่พันธุ์ที่นี่อยู่
ครับผม
แล้วมีรีดน้ำเชื้ออยู่ไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่ได้รีดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้โห ไข่ใหญ่มากนะคะ เพิ่งเห็นไข่เจ้าทองใบ ตรงนี้เบ้อเร่อเลย พี่โจบอกว่าตอนที่รีดน้ำเชื้อ เก็บไว้เนี่ย ได้น้ำเชื้อเยอะมากใช่ไหมคะ ต่อครั้งเวลารีด หล่อจริง ๆ เดี๋ยวพี่โจลองเดินวนปุ๊บแล้วหันหน้าตรงให้ดูได้ไหมคะ ให้ทางกล้องดูให้คนได้ดู เล็บเล็บหนากลม แข้งขากระดูกเดี๋ยววนหันหน้าตรงมาทางนี้เลยค่ะยืนกลางๆนี้โอ้โหขยับขยับตรงๆมาทางนี้นิดนึงค่ะ ตรงกลางๆได้เลยค่ะ นี่ แล้วนิ่งมากเลยเนาะจับได้
ครับ
หล่อจริงๆเลย นี่หืมคอ ใหญ่
ครับ <laughs>
ใหญ่มาก สุขภาพร่างกายยังแข็งแรงอยู่ใช่ไหมคะ
แข็งแรงอยู่ครับ
ปล่อยแปลงให้เดินตรงไหนคะ มีแปลงปล่อย
แปลงปล่อยมีอยู่ครับ
ก็ปล่อยทุกวัน
ครับปล่อยทุกวันครับ
ที่นี่นี่มีพ่อพันธุ์นอกจากทองใบแล้วมีตัวอื่นอีกไหมคะ
ไม่มีครับมีแต่สาขาเขาใหญ่ครับ
อ๋อมีแต่ที่สาขาเขาใหญ่ที่มีพ่อพันธุ์เยอะๆ
ครับ
ก็คือที่ขอนแก่นมีทองใบตัวเดียวเลย
ครับตัวเดียว
ที่เหลือก็จะเป็นตัวเมีย
ครับผม
โอ้โห ที่นี่เป็นของเจ้า หลังเบ้อเร่อเลยค่ะ ตัวยาวมากเลยนะโอ้ยตัวจริงทองใบได้เจอแล้ว ใหญ่มากขอจับหน่อย อือหือมีคนเข้ามาเยี่ยมชมเยอะไหมคะที่นี่
มีครับ
มีอยู่เนาะคนรู้นะคะ
ครับ
ก็ยังเข้ามาเยี่ยมชมอยู่ โห นี่คือตัวจริงเจ้าทองใบค่ะ อยู่ที่นิลนีฟาร์มสาขาขอนแก่นนะคะ ใครที่อยากชมตัวจริงก็สามารถติดต่อไปได้ที่เสี่ยต่อนิลนีฟาร์มค่ะ